Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สงครามของคนธรรมดาที่มาขอท้ารบกับดาวนะครับและนี่คือ Masterkey เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว ทุกคนทำงานต้องผ่านกองถ่ายมาหมดนะครับเราก็เลยอยากจะถามว่าเวลาพักเบรกกองถ่ายเนี่ยชอบทำอะไรกันพี่แจ็คครับผม
ครับผมถ้าพักเบรกนะฮะสิ่งที่แจ็คจะทำเลยก็คือว่าโทรไปหาคุณแม่คุณพ่อว่าแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับ
จริงๆแล้วแอร์ต้องบอกว่าแอร์เห็นคุณแจ็คอะไม่ได้ทำแบบนั้นนะพี่โน่ปกติเนี่ยเวลาแอร์เหงาๆแอร์ก็จะชอบวิดีโอคอลคุยกับเพื่อนล่าสุดคุณแจ็คโทรมาหาแอร์โอ้โหขยันขันแข็งในการทำงานมากระหว่างเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลหาแอร์ พอเปิดรับโทรศัพท์แจ็คปุ๊บ โอ้โหพี่นมพิตตี้เต็มจอนมพิตตี้เต็มจอหนูเลยอะ
แจ็คอย่างนั้นเลยเดี๋ยวนี้
เราทำงานครับเราทำงานแล้วแอร์เขามาโทรตอนจังหวะที่เราอยู่กับพวกพี่ๆพิตตี้ครับ
เออ
เขาก็เลย
ไม่แต่ว่าจริงๆแบบว่าเบาะมันก็กว้างนะแต่ว่าวันนั้นที่หนูโทรไปคือพิตตี้นั่งตักแจ็คในรถตู้
เบาะมันไม่พอครับก็เลยต้องให้เขานั่งครับผม
โอ้ยแจ็คแจ็คมันบอกแล้วมันสัญญาสัจจะสำคัญไม่มีนอกใจ
ไม่มีนอกใจเพราะว่ามันคืองานล้วนๆครับผมผมเอาพี่นีโน่เป็นตัวอย่างนะ
เฮ้ย
นี่เรื่องจริงนะพี่นีโน่เนี่ยนะเรื่องความรักเนี่ยนะรักใครต้องรักจริง ถูกไหมคือแบบเราต้องจริงใจให้กันหนูนะพ่อนะ
ถูกครับ
เนี่ยครับผมก็ทำตามพี่นีโน่มาแล้วครับ
เขาไม่พูดเลยเลยเหรอคะ
ไม่พูด ต่อความยาวสาวความยืดอย่าไปยุ่งกับมัน ครับ
นั่งดูเขา ทำอะไรดูว่าปฏิกิริยาของใครต่อใคร
ปฏิกิริยา
นี่เขาเล่นกีตาร์เก่งมากนะ
เก่งไหมเก่งไหม
โอ้ยเสือซ่อนเล็บเลย
โอ้โห
เล่นแบบเหมือนมีเครื่องดนตรีอยู่สี่ตัวเลยอะ แล้วตัวเองเล่นคนเดียวปั๊บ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  fingerstyle
แต่คุณดาวนี่อย่าให้ร้องเพลงฝรั่งนะ
ทำไมอะครับ
เพราะว่าผมเคยเช็คประวัติแล้วเขาไปร้องเพลงฝรั่งให้ฝรั่งฟัง เป็นไงครับคุณดาวครับ
ผมร้องให้ฝรั่งโอนสัญชาติมาเป็นไทยได้เลย
เฮ้ย ยังไงอะ
เขาบอกว่าฟังไม่ออกฟังไม่ออก
ทำอะไรเอ่ะ
พักกองพักกองแต่งหน้าสิคะคุณขา
เล่นแนวพี่ลงเล่นแนวพี่ลง
เกิดมาไม่เคยเห็นโธ่อีเทยลิเก ทำไมโธ่อีเทยหมูหัน แต่งหน้าสิครับคุณ
พี่ลงอะครับ
โทรหาเพื่อน
โทรทำไม
ฮัลโหล ไอ้แจ็คเหรอ
เอา
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
พ่อผม
เอาทำไม อ้าวก็มึงก็โทรหามันสิคุยกับมันดีๆแสนหนึ่งใครจะให้หรอเออ อ้าว ก็มันให้ทุกเดือนไม่ใช่เหรอเดือนละสองหมื่นอ่ะก็ไม่ขาดนี่อะไรนะ
ยายกุ้งเหรอ อ้าวเป็นไรไม่ค่อยพูดอ่ะลุงลงเวลาอยู่ด้วยกันน่ะ ที่ลุงลงก็ชอบพูดบอกเวลาออกทีวีเนี่ยเมียผมไม่ค่อยพูด โดนบังคับหรือเปล่า
ไอ้เจ๊กไม่ต้องให้ตังค์แล้ว
ผมมาจากเจ๊ก
อ๋อ
เหรอหนอตาเหรอหนอตาหนอตาโต
หนอตาอะไรอ่ะ
หนอตาคือใครหนอตาคือใคร
อ้าวเจ๊กหนอตาสองสามสี่ไง
เจ๊กหนอตา
เจ๊กหนอตา
เล่นคนเดียว
เล่นคนเดียวด้วย
แต่ละคนก็มีวิธีใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แตกต่างกันออกไปส่วนตอนนี้ถึงเวลาของช่วงเพลงพื้นบ้านถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย
เอามาถึงช่วงเพลงพื้นบ้านกันแล้วอย่ารอรีครับมาพบกับครูสแตมและครูมหา
รอเอ้ยรอขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นกอลอ รอเอ้ยรอขึ้นต้นละอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นกอลอ
ตัวฉันนั้นผอมลงแล้วเพราะว่าตัวฉันชอบกินตำมะละกอ
รอเอ้ยรอ ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้เป็นกอลอ
ส้มตำที่กินกันประจำรู้ไหมงามขำจะให้อร่อยต้องกินใส่หมูยอ
รอเอ้ยรอ